คือตอนนี้เขาต้องพิมพ์เงินเพิ่ม แล้วคนที่จะเป็นลูกค้าเขาของของกระทรวงการคลังอเมริกาก็คงมีแต่เฟดเท่านั้นเอง แต่เฟดเองก็ balance sheet ค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ ธนาคารกลางสวิสธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยก็อาจจะช่วยได้เพียงเล็กน้อย ถ้าเทียบกับตอนที่เกิดโควิดที่เข้ามาซื้อเยอะๆนะครับขนาดนั้นเนี่ยก็ก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วก็เราอาจจะมองเห็นนะฮะประเทศฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันแล้วก็อังกฤษเนี่ยกู้ ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank เข้ามาประคองเศรษฐกิจตัวเองเพราะตอนนี้สภาพเศรษฐกิจมันค่อนข้างทรุดตัวหนักมากอะครับ
ค่ะ สมมติฐานนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเฟดทยอยขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคะ แล้วมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อยคะ
ผมคิดว่าในในตั้งแต่เดือนตุลาคมจากนี้ไปเนี่ยนะครับเฟดอาจจะลดทางเทคนิคมาก่อนถ้าลดทางเทคนิคมาก่อนแล้วกลับตัวในช่วงกลางปีหน้าเมื่อไหร่นะฮะเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยทีนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นรอบนี้มันไม่ใช่เกิดจากเงินเฟ้อไม่ใช่เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแต่เกิดจากการที่ต้องเสนออัตราดอกเบี้ยสูงเพื่อที่จะดึงเงินทั่วโลกเพื่อมาซื้อพันธบัตรนะครับเพราะว่าถ้าไม่ต่อนะฮะก็จะไม่มีเงินสร้างพันธบัตรใหม่มาจ่ายดอกเบี้ยครับ
อืม
คือตอนนี้มันมันเลวร้ายขนาดที่ว่าต้องสร้างหนี้ใหม่เพื่อมาจ่ายดอกเบี้ยแล้วไม่ใช่คือเอามา roll over หนี้เก่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นนะมันต้อง roll over อยู่แล้วด้วย
อืม นอกจากดอกเบี้ยแล้วก็ยังมีเงินต้นอีกนะคะ ที่ต้องแก้ถูกไหมคะ
ไม่ไม่มีใครคิดจะคืนเงินต้นหรอกฮะเพราะเขาจะใช้เวลาใช้เงินเฟ้อเนี่ยทำให้หนี้มันลดลงนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเกมที่สหรัฐจะ
อืม
action หลังจากนี้นะคะ ทีนี้มีสิ่งที่หลายคนเนี่ยนะคะก็เฝ้ารอดูเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นกับทองคำ
ครับ ครับ
รวมไปถึงทองคำที่สหรัฐจริงๆเนี่ยค่ะเป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยว่าทองคำนั้นยังมีอยู่ไหม
อืม
และทองคำจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการแก้ไขปัญหาหนี้และเศรษฐกิจของสหรัฐได้ไหมคะ
อืม ถ้าถ้าทองคำสหรัฐมีเขาก็คงให้โดนัลด์ทรัมป์เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับเพราะว่าทรัมป์ก็บอกว่าจะตรวจสอบนี่ก็ผ่านมาปีกว่าก็ยังไม่เห็นมีการตรวจสอบอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ ราคาทองคำผมมองว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้น เพิ่งจะเริ่มขึ้นกับสิ่งที่โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนบนบนระบบ Debt Spiral คือช่วง Late Cycle ของ Debt นะฮะของของตราสารหนี้ที่ถูกขับดันโดยสหรัฐอเมริกาแล้วทั้งโลกก็ผูกกับสหรัฐอเมริกาหมดดังนั้นจะเห็นได้ว่าฝั่งของบริกเองเนี่ยพยายามออกอย่างเช่นในรัสเซียกับจีนเนี่ยได้ออก Panda Bond ซึ่งกันและกันนะฮะรัสเซียสามารถมากู้ของจีนได้แล้วก็ convert เงินกลางโดยที่ไม่ผ่าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ทำระบบการชำระเงินที่ไม่ผ่านระบบ สวิฟต์ นะฮะเพื่อจะให้ประเทศที่ร่ำรวยต้องใช้คำว่าร่ำรวยนะฮะอย่างอิหร่านอย่างอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นประเทศที่ขายน้ำมันได้แต่ใช้เงินที่ไหนไม่ได้ในโลกเนี่ยได้ทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รัสเซียก็จะต้องแทนที่จะต้องพึ่งพาโลกตะวันตกก็ตอนนี้ก็ส่งออกมาทางโลกตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะฮะเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่หลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดความรุนแรงระดับ อ่า economic แล้วก็เรื่องของ อ่า World War Three เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่ที่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งซึ่งผมเตือนมาตลอดเวลาก็คือเรื่องของสงครามกลางเมืองจากความอดอยากนะฮะเพราะว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงในระบบเนี่ยคือครั้งนี้มันไม่ใช่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะมันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของระบบโลกนะฮะถ้าเรามองแค่ว่ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราจะตีโจทย์ทั้งหมดเนี่ยไม่ออกแล้วเราก็จะมองหาข้อมูลรายวันแต่ถ้าเราเข้าใจว่านี่มันคือการต่อสู้เพื่อเปลี่ยน โครงสร้างทางระบบของโลกใหม่ก็คือเข้าสู่ระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order ใหม่ที่ไม่มีสหรัฐเป็นตัวนำเหมือนเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราจะมองเห็นภาพตรงนี้มากกว่าแล้วก็การที่จะต้อง มีอยู่สามส่วนที่จะต้องขับดันก็คือช่วงของ debt spiral ก็คือ rate rate ช่วงสุดท้ายของกรณีของการก่อหนี้นะฮะโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งซึ่ง จี ดี พี มันไม่สามารถมา support เรื่องของหนี้ได้แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองเลยก็คือเรื่องของศักยภาพทางการทหารหรือหรือการใช้ ศักยภาพทางกองทัพเพื่อที่จะค้ำยันเศรษฐกิจแล้วก็ให้คนเชื่อฟังซึ่งขณะนี้เองเนี่ย คุณทรัมป์ก็พลาดนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของกองทัพเนี่ยด้วยการที่ทำให้เกิดสงครามที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือการเกิด tariff เราเราก็จะเห็นภาพชัดเจนนะฮะในการประชุมที่ประเทศจีนที่ผ่านมานะฮะที่โมดีซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้มีความชอบนะครับในประเทศจีนนะครับมากเท่าไหร่ในกระทั่งที่สุดเนี่ยโมดีก็ต้องไปและเห็นการจับมือของปูตินโมดีแล้วก็สีจิ้นผิงนะฮะเป็นภาพที่คุยกันซึ่งอันนั้นบาดใจมากแล้วตรงนี้แหละมันก็เลยจะกลายเป็นว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะดันความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เรื่อง global politics มากยิ่งขึ้นและอีกตัวหนึ่งที่ดันได้ ได้ที่จะทำให้โลกไปสู่ระเบียบโลกใหม่นะฮะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของจีนเนี่ยหลายๆส่วนได้ล้ำหน้ากว่าสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็จะเป็นผู้นำโลกใหม่ในเรื่องของโลกของเทคโนโลยีครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าจีนจะเป็นผู้นำโลกใหม่
เป็นผู้นำ
ในด้านเทคโนโลยีอย่างเดียวหรือว่าทั้งหมดคะ
เอ่อเขาจะพาประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาเป็นผู้นำด้วยนะฮะก็คือจีนเลือกที่จะไม่เติบโตเดี่ยวแบบสหรัฐอเมริกาประเทศจีนเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียแล้วก็อิหร่านเนี่ยนะครับได้การแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีทางการทหารเนี่ยมันก็รวมถึงการที่ไป